พื้นบ้าน วิ่งสามขาประเภทชายมต้นมปลายรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่1คณะพวงชมพู ช่องวิ่งที่2คณะพวงแสบ ช่องวิ่งที่3คณะเบญจมาและช่องวิ่งที่4คณะพึ่งหลวง มาแล้วครับตอนนี้นะครับพวงชมพูพวงชมพูนี่ไปแล้วครับพวงชมพูเร็วจีพวงชมพูพวงชมพูตามด้วยพึ่งหลวงพึ่งหลวงพึ่งหลวงบี้พวงชมพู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 เข้าเส้นชัยไปแล้วตามด้วยพึ่งหลวงครับเอาละครับเบญจมาศเบญจมาศแซงนะครับแซงพวงแสน <laughs> พวงแสนล้มไปแล้ว หาจบนะครับการแข่งขัน กีฬาแล้วก็กีฬาพื้นบ้าน